วันนี้มันว่างเว้ยวันนี้มันว่าง เออ นะ มันต้องมาทวงบัลลังก์ การสุ่มนะครับผม เออ นะฮะ โอเค นะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอ็น เค Channel นะฮะ ซึ่ง ในวันนี้นะผม ผมจะกลับมา สุ่มเขาเรียกว่า เดี๋ยวพิมพ์เว็บก่อน Runner โอเค ผมจะกลับมาสุ่มกาชาปองที่ผมได้เขาเรียกว่าทำคลิปไปเมื่อ ตั้งแต่นู้นนานมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะกลับมาสุ่มอีกรอบเนื่องจากปีกที่ เรายังค้างคาอยู่กับไอ้ กาชาปองนี้นะครับ ก็ ตอนนี้โดนพี่รอแล้วว่ามึงยังไม่ได้ปีกแล้วเนี่ย เออ นะครับ คือพี่สุ่มไม่กี่ทีได้แล้วนะ เหลือกูแล้วล่ะ นะครับผม คือในคลิปนี้มันต้องได้แล้วนะฮะ ไอ้ปีกนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้วยว่ากาชาปองมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ปรับจอเต็มแป๊บ ชึบ โอเค โอเค มา มา เพื่อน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 ๆคิดว่าคลิปนี้ผมจะได้ไหม เออ ผมว่ามันต้องได้ เออ ผมทิ้ง ตอนนี้ผมทิ้ง เขาเรียกว่า เออ ผมจะทิ้งไว้สัก ห้าสิบทีก่อน อันนี้คือผมเดานะ ผมเดาว่า กดสักห้าสิบทีนี่น่าจะได้แล้วล่ะ เออ นะครับ เพราะถ้าเกินนั้นกูก็ น่าจะเกลือนะ เออ โอ้โห กาชาปองเยอะมาก โอ้โห ยัดลู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี้ผมได้แล้วเว้ย ได้ครบแล้ว คือตอนแรกอะ่ะ มันมีใน มันมีให้สุ่มในสวนนะครับ เซตเนี้ย ส่วนเซตนี้ยัง ยังไม่มีเว้ย ใช่ปะวะ คือผมมีอีกสีหนึ่งนะ ไอ ไอเซตตัวเนี้ยคือผมมีอีกสีหนึ่งนะฮะ ก็ มา เดี๋ยววันคลิปนี้ เดี๋ยวมาสุ่ม กาชาปองกันเดิมไปแล้วเหรอ เพื่อนๆ อย่าบอกนะ โอ้ ยัง ยังนี่นะผมยังอยู่นะครับ มา ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาใช้แคทสุ่มนะผมรอบละ สามหมื่น นะครับ ผมจะสุ่มทั้งหมด ห้าสิบ ทีนะ สุ่มแบบรวดเร็วเลยนะ อ่ามา เริ่ม คือมันมีแบบสุ่มเก็บเข้าคลังด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห เปิดมาได้รองเท้าสองคู่ เออ ไอ ไอตัวเนี้ย คือผมไปศึกษามาแล้วเว้ย มันคือตัวละครเขาเรียกว่า เออ ตัวละครพิเศษที่เอาไว้แบบแปลงร่างอ่ะ เออ นะครับ ก็เวลาใส่ไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตัวไม้อ่ะ เออ งองแงงงองแงงอ่ะ เออ นะครับ <laughs> เออ คือเขาดีนะ คือเขาแบบ เหมือนเขาจะปรับเว็บสุ่มด้วยนะครับ คือกดสุ่มปุ๊บ ไอ้หน้านี้จะ จะยังอยู่นะ จะไม่หายนะครับ ก็ปกติรอบที่แล้วสุ่มปุ๊บ กดตรงนี้ปั๊บ หน้านี้จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องมากดเข้าใหม่อีกรอบนะครับ ก็น่าจะทำมาให้ ดีขึ้นไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราสุ่มรัวๆเลยนะ เพราะเราเชื่อว่ายังไงช่วงแรกๆน่าจะ น่าจะเกลือเยอะนะครับ กูสุ่มไปกี่ทีแล้ววะไอ้เหี้ย เออ เดี๋ยว <laughs> เริ่มนับใหม่เลยละกัน เออ นะครับ เดี๋ยวเริ่มนับใหม่ ห้าสิบทีนะเพื่อนๆ ชึบ หนึ่งได้ชุด สอง สัตว์เลี้ยงปะ ได้ผม ครั้งที่สี่ได้ อี พี ครั้งที่ห้าได้ตัวพิเศษ ครั้งที่หกพิเศษอีกแล้ว ครั้งที่เจ็ดเฮ้ยได้มงกุฎใช่ปะ น่าใช่นะครับ ครั้งที่แปด โอเค ครั้งที่เก้าได้ อี พี ครั้งที่สิบ อี พี อีกแล้ว สิบเอ็ด โซวอน สิบสอง อี พี เฮ้ย ทรงผมได้ รอบที่สิบสี่ โอ้โห คือรองเท้าเชี่ยนี่คือ ได้หลายรอบมาก สิบห้า สิบหก อุ้ยได้ชุดดีดี สิบเจ็ด ถุงมือ สิบแปด ปีก เฮ้ย โอเคนะ สิบเก้า ทรงผมซ้ำอีกแล้ว ยี่สิบ ชุดแกะ ยี่สิบเอ็ด คือกูแบบ ยี่สิบสอง คือแบบ ไอตัวละครพวกเนี้ย แทบจะครบแล้ว เออ ยี่สิบสาม ของซ้ำไอ้เหี้ย ยี่สิบสี่ เออไม้ครบมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด รองเท้าโอเค ยี่สิบเก้า ชุดซ้ำอีกแล้ว เออ สามสิบ ได้สัตว์เลี้ยงนะครับ โอเค พักพักพักยก พักยก โอ้ย คือไปเล่นบาสมาวันนี้แล้วแบบขาพลิกนะครับ เออ สามเอ็ดเว้ย เออ ได้ปีก โอเค สามสิบสอง อัน อันเชี่ยเมื่อกี้คือกูยังไม่ คือผมยังไม่ได้ไปศึกษาเลยว่ามันคืออะไร สามสิบสามอ่ะ ได้ปีก โอเค สามสิบสี่ อี พี สามสิบห้า คือถ้าใครที่ลองเข้ามาสุ่มไอ้ปีกตัวนี้แล้วนะครับ ได้ง่ายหรือยาก อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ เออ คือผมได้ยากมากนะครับ เออ ไม่ค่อยมีดวง สามสิบหก ใครที่ยังไม่สุ่มก็มาสุ่มได้นะครับ หน้าเว็บคือกาชาปองเข้าใหม่เยอะมากนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ใช่ปะวะ สามสิบเก้า ได้ปีกซ้ำด้วยนะเมื่อกี้ สี่สิบ อ่ะ ได้ชุดซ้ำ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แล้วกดรัวๆนะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เฮ้ย มันไม่ออกจริงดิวะ ปีก สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด มาเถอะ สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอ้โห ปีกไม่ออกเลยเว้ยเพื่อนๆ ห้าสิบรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่ออีก ตอนนี้อัดมากี่นาทีละ ห้านาที คือคลิปนี้ เอาจริงผมกะมาสุ่มไอ้พวกอย่างอื่นด้วยนะครับ คือ แต่ถ้าเราไม่ได้ปีกนี้คือไม่ยอมแน่นอน เออ นะครับ เดี๋ยวมาลองสุ่มแบบ แบบคอยนะ แบบคอย ห้าสิบที รอบที่แล้วแบบใช้แคทนะครับ รอบนี้ใช้คอยดู หนึ่ง หารอบแรก เอาไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> งงตึบ อะไรวันนี้ อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มัน ได้ยากนะครับ แล้ว อัดมานานผมก็จะขอตัดไอ้พวกกาชาปองอื่นๆไว้เป็น อี พี หน้านะครับ ไม่มาให้กูสักทีดิ เออ โอ้ยเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันเออ อ่ะ มาละ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเราไปสุ่มนะ ก็ อาจจะมีบางคนที่ <coughs> ถามเราเข้ามา บางส่วนนะครับ ว่าทำไมพี่ไม่ค่อยลงคลิปแล้วช่วงนี้นะครับ ก็คลิปล่าสุดที่ผมลงไปก็เป็น เมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้ลงคลิปตรงนี้ก็ขออภัยกันจริงๆนะครับ เนื่องจาก ผมติดงานมหาลัยนะครับ ก็เป็นช่วงเปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับ แต่หลังจากนี้ผมจะพยายามหาเวลาว่างมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ ไอ้ที่ช้าไปบ้างก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวผมขอสุ่มแบบแคทเลยแล้วกันเนาะ แบบคอยช่างแม่งละ เออ เอาแบบแคทเหมือนเดิมนี่แหละ อีกห้าสิบทีนะครับ ถ้า ถ้าแม่งไม่ได้กูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ เออ อีกห้าสิบทีมันต้องได้แล้วล่ะ นะ โอเคมา หนึ่ง รอบแรก หาได้ผม รอบที่สอง รอบที่สาม ผมจะสุ่มรัวๆเลยนะ รอบที่สี่ เว้นแต่ว่าเว็บมันจะ ค่อนข้างช้า รอบที่ห้า รอบที่หก รอบที่เจ็ด อ่า โอเค ทรงผม รอบที่แปด ปีกมาเถอะเนี่ย รอบที่เก้า สิบ ชึบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ เดี๋ยวสุ่มรัวๆเลยแล้วกัน ไป สามสิบห้า เออ สามสิบหก ไอ้เหี้ยยังไม่มาเลยเนี่ย สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เออ จะสี่สิบรอบแล้ว สามเก้า สี่สิบ อ่ะ สี่สิบเอ็ด มาเถอะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า กู กูจะสุ่มร้อยรอบแล้วเนี่ย สี่หก สี่เจ็ด อ่ะ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ คือแม่งไม่ได้เลยเว้ยเพื่อนๆ ร้อยรอบแล้วนะ เออ นะครับ ร้อยรอบแล้ว นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มเอาจนได้เลยแล้วกันนะ ผมไม่รู้แหละ ใช้กี่รอบ เดี๋ยวผมจะสุ่มกดสุ่มแบบ รัวๆเลยนะครับ คือร้อยรอบ ที่ผ่านมาแม่งไม่ได้เลยเว้ย อ่ะ เดี๋ยวรีดูแคทก่อน คือเว็บค่อนข้างช้านะครับ ขออภัยกันด้วย น่าจะต้องรอทีมงานแก้เว็บ เฮ้ย มาสักทีดิเฮ้ย เออ อ่ะมาละ ผมกดรีไปแล้วรอบหนึ่ง มา ผมจะสุ่มแบบรัวๆแล้ว หลังจากนี้ ไป อ่ะ เพื่อนๆ ในวงได้แว่นว่ากันไป เอาจนกว่าจะได้ปีกอะเออ ดูซิผมจะหมดไปกี่แคทนะครับ เออ น่าจะหลายแสนแคทนะ เพื่อนๆ เท่าที่ดู คือกว่าจะสุ่มได้ปีกก็ น่าจะมีเขาเรียกว่า น่าจะได้พวก ของในนี้ครบหมดแล้ว เออ กว่าจะได้ปีก อ่ะ รองเท้าว่ากันไป ยาวๆ ชุดกงชุดแกะ ปีกอย่างเงี้ย เออ โอ้ย กูเหนื่อย ไม่ได้สักทีวะ อ่ะ รัวๆ สัตว์ลงสัตว์เลี้ยง อ่ะ ปีก คือกูต้องการปีก double S ไง ไม่รู้ว่ามันคือ double S หรือ triple S นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกม แต่ตอนนี้รัวๆไป นะ รัวๆไป โอ้โห มาสักทีเถอะ จี เอ็ม จี เอ็ม ดูคลิปนี้แล้วสงสารผมด้วยนะครับ เออ กดจนแบบปวดมือละ โอ้ ชุดหมีแพนด้า อ่ะ ไปรัวๆ อย่างน้อยๆก็น่าจะหลายแสนแคทอยู่อะ เออ นะครับ คือมันสุ่มยากมากเว้ย ทำไมพวกพี่ผมมันสุ่มแป๊บเดียวเองวะ หรือว่ากูเกลือวะ เน็ตลู่ หรือว่าของมันเยอะวะในเนี้ย ปีกต้องมาแล้วเนี่ย มี auto click ป่ะ เออ เริ่มขี้เกียจกด ฮะ เพื่อคนดูเว้ย กดให้มันได้ let's go โอ้ย กดมาโคตรนาน ไม่มาสักทีเหรอเนี่ย ปีกอันเนี้ยเนี่ย ปีกอันเนี้ย มาเถอะ นะ ต้องมาล่ะ คือประเด็นคือ กดยันตีหนึ่งนะตอนเนี้ย คือผมอัดคลิปประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ก็กดมาค่อนข้างไกลมาก หาไป หาเรื่อยๆ สุ่มเข้าไป เออ นะครับ คนดูบอกเมื่อไหร่มึงจะได้เนี่ยพี่ เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่นะ โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปใส่ให้ดูเลยนะฮะ นะ ไม่รู้แคทจะหมดก่อนหรือเปล่านะ ช็อตเนี้ย รอบละสามหมื่นเลยนะ กดรัวๆได้วะ เนี่ย อืม อ่ะ เออ อันนี้รัว เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่กดรัวๆแล้วมันได้เลยวะ เพื่อนๆเห็นแบบผมใช่ไหม เพื่อนๆต้องเห็นแบบผมนะ ผมว่าเดี๋ยวผมอินเสิร์ตขึ้นรูปให้ดู รูปสโลว์มา กดรัวๆได้วะ เนี่ย อืม อ่า เออ อันนี้รัว เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ นั่นไง โอ้โห กดรัวๆ ถ้ารู้ว่ากดรัวๆแล้วมันได้กดตั้งแต่ทีแรกแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมดิ มันจะสวยสม สมที่แบบ สมกับที่เรากดมานานหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปในเกมเลยแล้วกัน ไป let's go อ่ะ โอเค เข้าสู่ตัวเกม สัตว์เลี้ยงกูหิวด้วย เออ เข้ามา แล้วแม่งทำไมมันใช้ไม่ได้วะ มัน มันบั๊กหรือเปล่าอะนะครับ ก็ จี เอ็ม ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อาหารสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันกดแล้วมันใช้ไม่ได้อะ หรือถ้าใครมีวิธีแก้ก็บอกด้วยนะ เนี่ยผมสัตว์กูจะตายเนี่ย เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้เจ้าปีกตัวเนี้ยมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวละครน้องลาล่าไปรีวิวแล้วกันนะ โอเค ถอดแม่งให้หมด เนี่ยกูก็ต้องเข้ามารับของอีกนะครับ คือจะรับเอาแค่ปีกพอนะ เออ นะครับ เดี๋ยวจะรับแค่ปีกเข้ามา นี่ โอ้โห ยัดลู่ได้มาแล้ว โอ้โห กว่าจะได้ ได้ช้ามาก นี่นะครับผม เป็นปีกระดับอะไรอะ ระดับ เอส เอส ไอ้เชี่ยแล้วมันได้ยากยังกับ Triple S เออ นะครับ อุ้ย สวยนะเพื่อนๆดูดิ เอาเรื่องนะเนี่ย ไปดูที่ฟาร์มดิ เฮ้ย จะว่าไปมันก็สวยนะเพื่อนๆ ดูดิ ดูดิ ออกสีชมพูชมพูชมพูแดงๆนะครับ ออกแดงๆอมชมพูอ่ะ เออ นะครับผม อ่ะ สำหรับปีกนี้นะครับ ก็ได้ล่า ล่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วผิดหวังกับมันมานะ อี พี นี้ก็เอาจนได้นะครับ ก็ อ่ะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว อยากลองสุ่มนะครับ ก็เข้าไปสุ่มกันได้ที่หน้าเว็บนะครับ หากใครที่ได้ช้าได้เร็วได้ยากได้ง่ายก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมก็คิดว่า มันก็สวยในระดับหนึ่งนะครับสำหรับไอ้เจ้าปีกตัวนี้นะ คือผมค่อนข้างค่อนข้างชอบอยู่นะครับ ก็ถือว่าเอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง ที เอ็น เค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้เราด้วยนะ ในการทำคลิปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า See you again next time ไปแล้วฮะ บ๊ายบายอู้หู้เนี่ย จี เอ็ม ดูให้ด้วย อาหารสัตว์เลี้ยง